วิพากษ์แบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้น ควรให้ความสำคัญกับรอบ Q&A ให้มากๆ มันไม่ควรเกิดมันเป็นอะไรที่แบบมันบ้งอ่ะ เห็นปะมันคนละคำถามกันเลยอีดอกให้แฟนฟังคำถามภาษาอังกฤษ แล้วฟังคำตอบของซูริเป็นภาษาอังกฤษแฟนก็บอกชีตอบไม่ตรงคำถาม ในโลกนี้ไม่มีหรอกค่ะ คนโง่และคนฉลาดมีค่ะ ถ้าโง่ก็คือโง่อย่างนี้เนี่ยเป็นต้น ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ วิพากษ์แบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> เมื่อวานลงคลิปวิพากษ์คำตอบนางงาม Mut2024 ไปแล้วนะคะ ที่แบบว่าดูเดือดมากเลยคอมเมนต์กันกระจาย แล้วก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ยอดวิวที่มาดูกันมาให้กำลังใจกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นวาระแห่งชาติเนาะเอ็ดชอบ คือเป็นคนดูนางงามสาย ตอบคำถามสาย critical ชอบดูรอบนี้ที่สุด รอบ stage performance เดินชุดราตรีเดินชุดว่ายน้ำก็ชอบ แต่ชอบฟัง Q&A มากที่สุด TPN ยังเป็นแม่งานอยู่นะ จัดงานก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อวานแสงสีเสียงเวทีสวยงามมากชมชอบ แล้วก็พิธีกรมาใหม่ดีมาก จึ้งมากพิธีกรดี เพลงรอบชุดว่ายน้ำรอบชุดว่ายราตรีไม่จึ้ง ถ้าไม่มีเปิด Rockstar Lisa มาก็มันจะดูเกลอไปเลยอะไรเงี้ย มันจะดูไม่สนุกเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็โอเค overall ดูดี presentation โชว์แสงสีเสียงจัดองค์ประกอบศิลป์ก็ยังไงก็เป็น TPN สวย แต่ เมื่อวาน critique ไปเรื่องหนึ่งก็คือ ประเด็นเนี้ยเคยพูดไปแล้วหลาย ๆ ปีว่าเหมือนกองไม่ค่อยให้ความสำคัญในการตั้งคำถามเลย เพราะว่าตั้งแต่ยุค IMG มาละจนมาถึงคุณยุคคุณแอนจักรพงษ์เนี่ย พอ Miss Universe ปีหลัง ๆ มา เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับรอบ Q&A คือตอบดีไม่ได้สวยสุด ไม่ได้perform เป๊ะสุด สามารถมงได้เลย พูดอย่างนี้เอาง่ายๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นกองไทยเนี่ยควรให้ความสำคัญกับรอบ Q&A ให้มาก ๆ สิ่งที่เอสจะมาย้ำพูดอีกครั้งหนึ่งพูดไปแล้วหลายรอบว่าทำไมเอสถึงเห็นว่ากองไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของคำถามคำตอบ เพราะว่าคำถามในรอบ3คนเนี้ยเขาถาม2คำถามเขาถามคำถามเดียว แต่ถามทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ว่า เวลาถามภาษาไทยมันเป็นอีกความหมายหนึ่ง ถามภาษาอังกฤษมันเป็นอีกความหมายหนึ่งซึ่ง นางงามที่อ่ะสมมุติอยู่บนเวทีมันมีความตื่นเต้นแหละ มันแป๊บเดียวเองฟังคำถามเนี้ย สมมุติคนฟังภาษาไทยไม่ทันมาฟังภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะตอบ เป็นคนละคำตอบกันอะอยู่เข้าใจบ้างเพราะฉะนั้น to avoid this kind of แบบ stupid mistake อะไอพูดเลยว่ามันเป็น ความสับเพร่าที่ไม่ควรเกิดขึ้นอะมันไม่ควรเกิดมันเป็นอะไรที่แบบมันบ้งอะแล้วคือต่างชาติอาจจะฟังไม่ออกเพราะว่าต่างชาติเขาจะฟังแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่เขาอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาตอบเป็นคำตอบนี้ เพราะว่าคำถามไม่ได้ถามอย่างนี้ จะมองว่านางงามเราดูโง่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพจต่างชาติเอาสมมุติ นางงามตอบคำถามที่เป็นคำถามภาษาไทย แต่ว่าต่างชาติเขาได้ยินคำถามภาษาอังกฤษ แล้วเวลาเพจนางงามต่างประเทศเขาเอาไปแปลกันนางงามตอบคนละคำถามเขาจะมองว่านางงามเราดูโง่ดูบ้งหรือเปล่า อันนี้คือคำถามของเอสอันนี้คือข้อ concern ของเอสแล้วก็อีกข้อหนึ่งคืออย่างที่บอกว่านางงามอะอย่างวันนั้นไปดูโอปอออกรายการแฉใช่ไหมน้องเขาบอกเขาเตรียมตัวมา2ปีเขาฝึกหนักมากเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อนะเขาลดไป8โล เรื่องของ physical อะเอสบอกไปแล้วในความเห็นส่วนตัวเอสรู้สึกว่าตอนที่น้องมาครั้งที่แล้ว2ปีที่แล้วอะน้องดูมีออร่ามากกว่านี้เพราะว่าอาจจะน้ำหนักมันลดไปไงก็แล้วแต่เขาเรื่องแบบ outside appearance เอสไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยคือยังไงน้องมาน้องก็มีความ clean มีความ queen มีความสวยสติปัญญา การตอบคำถามก็ดี โอปอก็คือยังเป็นโอปอไม่ก็ไม่เคยตายดีเราตบมือให้แล้วก็โอเคน้องสมมงแหละ สิ่งที่ประเด็นที่อยากจะพูดคือนางงามที่มาประกวดเนี้ย เขาเตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็ไปเรียนรู้ไปฝึกฝนไปอะไรมาอย่างเงี้ย หน้าที่ของกองที่ควรให้เครดิตนางงามคือหา กรรมการหาผู้คนทรงคุณวุฒิที่จะมาตัดสินนางงามที่แบบว่ามีคุณวุฒิจริงๆ มีคุณวุฒิและวุฒิภาวะจริงๆ เพราะว่านางงามเขาก็ฝึกมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขา deserve ที่จะได้กรรมการที่ทรงคุณวุฒิจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบอย่างที่บอกนะว่าทำไมเอถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าคำถามภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่เหมือนกันก่อนอ่ะกรรมการก็ต้องได้เห็นคำถามก่อน คนตั้งคำถามก็ได้เห็นคำถามก่อน ไม่มีใครติงเลยเหรอว่าเฮ้ย ไอความหมายภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนกันชี้ให้ชัดๆเลยอย่างซูริอย่างเงี้ยซูริอ่ะเขาตอบ คำถาม ภาษาไทย แต่ตอบเป็นภาษาอังกฤษ เข้าใจปะคือมันจะทำให้เหมือนน้องเขาตอบไม่ตรงคำถามหรือเปล่า ถ้าต่างชาติไปฟัง คนต่างชาติอย่างคนลาติน คนฟิลิปปินส์คนเอเชียประเทศอื่นก็ชอบมาดูเวที Miss Universe Thailand อยู่แล้ว เพราะเราเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเป็นสายแข็งอ่ะพูดง่ายๆ แล้วก็เราจัดงานดีอย่างเงี้ย คนต่างชาติเขามาดูอยู่แล้ว เขาจะมองว่านางงามเราดูโง่หรือเปล่า เออ แล้วเมื่อวานเจอคอมเมนต์หนึ่งคือแบบว่า หาว่าเอ็ดแบบว่าอยู่ต่างประเทศมาต้องหลายปีสามีก็เป็นฝรั่งฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอบอก เอ้ยถ้ากูฟังไม่ออกกูไม่ออกมานั่งวิพากษ์หรอกค่ะ และสิ่งที่ฉันวิพากษ์ไปเมื่อวานอ่ะฉันวิพากษ์คำตอบของนางงามในรอบ5คนสุดท้ายถ้าจะก่อนที่จะพิมพ์อ่ะ ตรองแล้วก็ดูอีกสัก 2-3 รอบแล้วค่อยพิมพ์ก็ได้เพราะว่าเวลามันพิมพ์ไปแล้วมันดูเสลอ บอกว่าชุลิตอบไม่ตรงคำถามเลยนะคะแบบว่าเหมือนเอาเหมือนท่องมาแล้วตืดๆคำตอบคือรอบ3คนกูยังไม่วิพากษ์เลยอย่างโง่อย่าเสลออย่าโชว์ความโง่พูดง่ายๆมันเคยมีวาทกรรมที่คนบอกว่าในโลกนี้ไม่มีหรอกค่ะคนโง่และคนฉลาดมีค่ะถ้าโง่ก็คือโง่อย่างนี้เนี่ยเป็นต้น จะพูดง่ายๆเพราะว่า ถ้าอยู่พิมพ์อะไรที่อยู่ไม่แน่ใจไปแล้วที่อยู่ไม่มีความรู้จริงๆอยู่จะดูโง่ไปเลยจริงๆเอาจริง มีค่ะอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างฉันพิมพ์ไว้ให้แล้วนะฉันพิมพ์ไว้ให้แล้วในวิดีโอที่แล้วลองไปอ่านดูก็ได้ นะอย่าโชว์อย่าโชว์เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่ฉันวิพากษ์ไปคือคำตอบ5คนสุดท้ายรอบ3คนสุดท้ายเพิ่งอัดนี่ยังไม่ได้วิพากษ์ค่ะอย่าโชว์ความโง่โอเคปะ โมโหอีดอกอินเซลถ้าจะมาดูถูกกันแต่ว่าไม่ฟังให้ดีบอกแล้วว่าวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ให้อยู่ในบริบทของปัญญาชนอย่าใช้ความต่ำถอยถ้าจะใช้ความต่ำถอยก็จะโดนเพราะนี่จะไม่ใช่คนที่จะยอมคนง่ายๆถ้าจะต่ำถอยมาก็จะต่ำถอยกลับโอเคปะ พูดถึงเรื่องลุค Final Look สุดท้ายชุดโอปอเป็นดีไซเนอร์ฟิลิปปินส์ใช่ไหมเลิศหรูอลังการแล้วก็มีคือชอบตรงคอนเซ็ปต์ที่เขารณรงค์เรื่อง breast cancer เนาะก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโบก็ทำออกมาในรูปของ evening gown ซึ่งมันสวยงามมากเป็นสีทองดูขับผิวแล้วก็มันดูจึ้งอ่ะมันดูน้องเป็นดู queen ลุคสวยรวบผมก็หน้าโอปอเขาก็สวยอยู่แล้วเนาะหน้าเขาก็มีความเป็น Asian exotic สวยไม่ติด makeup หน้าผมดีชุดดี inner ดีเดินดีเครื่องเพชรเหมือนทำมาให้โอปอโดยเฉพาะเครื่องเพชรมาวัดที่เดินรอบสุดท้ายอ่ะมันจึ้งมากมุกชุดสวยตั้งหม้อใครแต่งหน้าให้มุกสวยมากมุกแบบตอนแต่งหน้าเป็นแอร์กับตอนแต่งหน้าเป็นนางงามคนละเรื่องเลยคือสวยดูแพงดูเป็น queen มันดีไปหมดเลยอะหน้าอย่างมุกหน้าที่เป็น Asian exotic เงี้ยเราก็อยากเห็นบนเวทีโลกนะสวยจริตยังไงส่งไปก็ไม่ตายลาตินเล็กพริกขี้หนูเราชอบมากภาษาอังกฤษก็ดี ลุคสุดท้ายลุคของซูริ ชุดก็สวยดีเป็นงานปักปกติเนาะเรียบๆก็เดินออกมาก็ดูแพงแต่ไม่ชอบเซ็ตมาวาดอะ ที่เป็นดอกไม้ แล้วมันแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีสีชมพูมันดูไม่แพงมันดูไม่เข้ากับชุดเลยน่าจะเลือกเครื่องเพชรชุดอื่นให้น้องอันนี้ในความคิดเห็นของเรานะเราไม่ชอบเครื่องเพชรเรารู้สึกว่าเครื่องเพชรของซูริ ไม่เข้ากับชุดอ่ะไปวิพากษ์ คำตอบ Q&A รอบ3คนสุดท้ายเลย
คำถามของคุณคือ คำว่า women empowerment มักถูกพูดถึงในสังคมของเรา คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่าคำนี้หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และคุณจะนำมาใช้มาต่อยอดกับเส้นทางชีวิตของคุณอย่างไร The concept of women empowerment is often mentioned in our society. Could you share what this term means to you personally and how it has influenced your life journey? เชิญครับ
ภาษาไทยอ่ะวิพากษ์คำถามก่อนเลยคำถามเนี่ยมีเวลาในการตอบ 30 วินาที แล้วคำถามเนี้ยมี 2คำถามใน 1คำถาม ซึ่งเอ็ดมองว่ามัน จะทำให้คำตอบมันดีและจึ้งอ่ะยากเพราะมีเวลาแค่ 30 วิ เพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ไม่ดี เพราะมันถามเยอะเกินถาม 2คำถาม แล้วมันต้องใช้เวลาในการอธิบาย เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบที่ดีอ่ะยาก ถ้าจะถามคำถามที่มันเยอะและยาวขนาดนี้และใช้ภาษาได้ฟุ่มเฟือยมาก ยิ่งคำถามเป็นภาษาไทยนะ concept เรื่อง women empowerment มักจะถูกใช้ในปะตะปะปะปะคำว่า women empowerment เนี่ยมีความหมายยังไงสำหรับคุณภาษาไทยและคุณจะนำไปใช้ต่อยอดกับเส้นทางชีวิตคุณอย่างไรคำถามภาษาอังกฤษ The concept of women empowerment is often mentioned in our society. Could you share what does it mean to you and how it have influenced your life journey? You เห็นความแตกต่างปะคำถามภาษาไทยเขาถามว่าจะนำไปต่อยอดกับเส้นทางชีวิต อย่างไรคำถามภาษาอังกฤษนะไอ้คำว่า women empowerment เนี้ย how it have influenced your life journey มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนี้อย่างไร เห็นปะมันคนละคำถามกันเลยอีดอกคือคำถามภาษาไทยอ่ะมันเป็น future tense มันเป็นเรื่องของอนาคตว่าจะเอาคำว่าwomen empowerment ไปต่อยอดในอนาคตของคุณอย่างไง แต่คำถามภาษาอังกฤษถามว่าคำว่า empowerment เนี่ยมีผลต่อชีวิตคุณ have influence มันเป็น present perfect คือ have has have บวก verb ช่อง 3 had influence ก็คือไอ้คำว่า women empowerment เนี่ยมันมีอิทธิพลอะไรกับชีวิตของคุณตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันทำไมเราถึงมองว่ามันบ้ง ไปดูคำตอบยกคำตัวอย่างคนนี้มาเลยคำตอบของซูริละกัน เพราะว่าเมื่อวานมันมีติ่ง เราอะใครดูไลฟ์ของเราจะเห็นเลยว่าเราบอกแล้วคือคู่จับมือต้องเป็นซูริกับโอปอแล้วส่วนตัวเนี่ยชอบซูริมากกว่านิดนึง แต่โอปอเราก็เชียร์คลิปแรกเราเชียร์โอปอแต่เรารู้สึกว่า energy น้องแบบยังเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เชียร์โอปอเราก็คิดว่าโอปอมงด้วยภาพรวม เขาเรียกว่าอะไรนะ การทำงานในกองด้วยmindset ด้วยอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็น best choice ของปีนี้ในความคิดของเรานะ แต่ อ่ะไปฟังคำถามของซูริ
Beyond any single project about women, I believe in unity and womanhood. I think women today are facing so many problems. So as Miss Universe Thailand, I would amplify on education, healthcare, leadership opportunities, and most importantly, life without violence. Like Michelle Obama said, there's no limits to what we as women can do. Thank you.
ผู้
อ่ะ ฉันฟังภาษาอังกฤษออกค่ะ แล้วก็ให้ สามีที่ จบอเมริกามาฟังด้วยนะคะ เป็นคนเยอรมันที่จบที่อเมริกาในมหาลัยไม่ใช่มหาลัยห้องแถวจบ California State University เป็นมหาลัยประจำรัฐของแคลิฟอร์เนียนะคะไม่ได้ฝรั่งกะโหลกกะลาบงบงเบเบ้เพราะว่าบงบงเบเบ้ก็ไม่เอามาทำผัวค่ะ เออ ให้แฟนฟังคำถามภาษาอังกฤษ แล้วฟังคำตอบของซูริเป็นภาษาอังกฤษแฟนก็บอกชีตอบไม่ตรงคำถาม เราบอกไม่ใช่ ชีตอบคำถามภาษาไทย แต่ชีตอบเป็นภาษาอังกฤษ เข้าใจป่ะเพราะภาษาไทยมันถามว่าอีคำว่า women empowerment เนี่ยมันคุณจะเอาไปใช้อะไรในชีวิตในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะชีตอบคำถามภาษาไทย แต่ว่าชีตอบเป็นภาษาอังกฤษ อยู่เข้าใจป่ะว่าอีคำถามมันบ้ง เออแล้วมึงจะตอบถูกได้ยังไง มึงจะตอบให้ตรงคำถามได้ยังไง แล้ววันเอสทำลงคลิปเนี้ยเอสวิพากษ์คำตอบ 5 คนสุดท้าย นางงามไทยอ่ะ แกฟังฟังให้ได้ศัพท์แล้วค่อยจับมากระเดียก เราวิพากษ์คำตอบ 5 คนสุดท้ายเมื่อวานวันนี้เราวิพากษ์มึงใจเย็นๆก่อน เรายังไม่ได้วิพากษ์เลยว่าคำตอบ 3 คนใครเด็ดสุดใครอะไรสุด แต่มันมีปัญหาตั้งแต่คำถามแล้ว แล้วนางงามจะตอบตรงคำถามได้ยังไง แล้วคนก็บอกว่าตอบไม่ตรงตอบจริงจริงคุณดูก่อนว่าคำถามไหนที่เขาตอบซูริอะตอบคำถามภาษาไทยตอบดีนะอย่างเงี้ยนางเชื่อเรื่องความเป็นหนึ่งเดียว เชื่อความเพื่อนหญิงพลังหญิง เชื่อเรื่อง Unity แล้วก็ Womanhood ที่ขึ้นมาเลย แล้วก็ Miss Universe Thailand ถ้าได้เป็น Miss Universe Thailand อย่างเงี้ยก็จะ Amplify ใช้ศัพท์สวยมาก Amplify ก็เหมือนการจะโปรโมทเน้นย้ำไอ้เรื่องอะไรนะที่นางพูดเรื่องwomen education leadership แล้วก็ live without violence การศึกษาของผู้หญิง ความเป็นผู้นำแล้วก็ การดำรงชีวิตอยู่ โดยไม่เป็นอันตรายโดยปลอดภัยอะไรประมาณนี้แล้วก็ยก quote คำพูดของมิเชลโอบามาว่ามิเชลเพราะว่ามิเชลโอบามาเขาเป็น empower woman เข้าใจป่ะเขาเป็น woman empowerment เขาเป็น strong woman เขาเป็น first lady เขาเป็นอดีต first lady เขาก็เลยยก quote ออกมาว่า There's nothing that women can't do มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ซึ่งเราถามว่าเขาว่าคือนางตอบภาษาอังกฤษ แต่นางตอบคำถามที่เป็นคำถามภาษาไทย ถามว่านางตอบดีไหมเอตอบดีก็มีการยก quote ของมิเชลออกขึ้นมาพูดด้วยว่าผู้หญิงทำได้ทุกอย่าง ก็เนี่ยมัน empower ตอบไม่ดีตรงไหนอะตอบตรงคำถามด้วย แต่ตอบ คำถามภาษาไทยเข้าใจปะก็ตอบดี แต่ว่าคำตอบของซูริอ่ะจะแพ้โอปอนิดนึงตรงไหนเดี๋ยวเอจะมาอธิบาย แต่ถามว่าคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ดีไหมตอบดี 4.5 เลยแหละ แต่ว่ามันสามารถเบรดได้มากกว่านี้อีก แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าคำถามมันยืดยาวไปสำหรับ 30 วิมึงถามมาสองคำถาม มึงถามทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเขาแค่ตอบภาษาอังกฤษแต่เขาตอบคำถามภาษาไทยมึงงงไหมเออมันก็เลยเนี่ยมันทำให้นางงามอ่ะคือกองทำให้นางงามดูไม่ดีพูดง่ายๆ first of all กองต้องแบบต้องระวังเรื่องนี้มากๆเลยนะ เป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามัน totally unfair ที่แบบว่าเฮ้ยนางงามเขาเตรียมตัวมานะเว้ยเขาไปเรียนรู้มาแล้วอยู่แบบมาถามคำถามอะไรบ้งๆอย่างเงี้ยคือแบบว่าเฮ้ย มันคำถามภาษาไทยถามอีกอย่างหนึ่งอังกฤษถามอีกอย่างหนึ่งแล้วเป็นฉันฉันจะตอบยังไงอะถ้าเป็นนี่นี่ก็คงแบบ นี่ไม่มีเวลาถ้าตอนนั้นนะตอนนั้นนะคงจับใจความไม่ทันเพราะมันตื่นเต้นเข้าใจป่ะแต่พอเราฟังอยู่บ้านโดยที่มีคนดูรอบรอบแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนดูเราอยู่เนี้ยเราก็เลย get ว่าเฮ้ยคำถามภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนกันนี่ถ้านี่ฟังทันนะบนเวทีนี่จะแย้งเลยว่าโทษนะคะตกลงมึงจะถามคำถามไหนกูคะเออ เลยแบบนี่ห่าแบบโมโหอ่ะอ่ะ ผ่านสุริไปถือว่าคำถาม top 3ของสุริตอบดีอ่ะคนที่สอง ไปดูโอปอคนชนะ
Good luck.
โอปอเชื่อเสมอค่ะว่า พลังของเราสามารถส่งต่อได้ด้วยเรื่องราวของเรา เหมือนที่โอปอเคยผ่านการผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านม และทำโครงการโอปอ for her เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้ และที่สำคัญเป็นแนวทางและความหวังให้กับคนที่กำลังสู้อยู่ มะเร็งเต้านมเป็นเรื่องของผู้หญิงทั่วโลกค่ะ การส่งพลังให้ผู้หญิงไม่ใช่แค่ในไทย แต่ทั่วโลกคือสิ่งที่โอปอทำและจะทำต่อไปขอบคุณค่ะ
ตอบเป็นภาษาไทย แล้วก็ตอบคำถามภาษาไทย ก็ตอบเรื่อง women empowerment ด้วย ขึ้นมาก็ตอบเลยว่าเรื่อง women empowerment เนี่ยก็คือจะส่งต่อพลังด้วยเรื่องราวของนางนะมี story ไงที่นางเคยผ่าตัด ก้อนเนื้อที่เต้านมนะก็โชคดีที่ออกมาก็เป็นไม่ใช่ก้อนเนื้อร้ายไม่ใช่มะเร็งอะไรเงี้ยนางก็เลยทำโครงการ Opal for Her คือโครงการของนางเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็เป็นเหมือนความหวังอะไรอย่างเงี้ยก็ พูดไปเรื่อยๆว่าแบบเออเนี่ยแล้วจะทำต่อไป ซึ่ง คำตอบของโอปอเป็นคำตอบที่ดี เอสให้เครดิตดีกว่าซูรินิดนึง เพราะว่าเขามีโครงการเป็นรูปธรรม เข้าใจป่ะเขาทำมาจริง ๆทำมามันเลยคำตอบของโอปอมันก็เลยดูหนักกว่าของซูริเพราะซูริเขาบอกว่า as a Miss Universe Thailand นางจะ amplify เรื่องนี้ตึ๊ดๆแต่โอปอเขายังไม่เขาทำแล้วไงทำแล้วแล้วก็จะทำต่อไป มันก็เลยคำตอบของโอปอมันเลยมีน้ำหนักกว่า เพราะว่ามีโครงการที่เป็นรูปธรรมแค่นั้นเอง แต่ว่าโอปอสิ่งที่เอสยัง อยากจะ เดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปหน้าว่าโอปอควรปรับเรื่องอะไรเอ็ดรู้สึกว่าคำตอบมันสมองของน้องอ่ะดีแล้ว performance อะไรเงี้ยดีแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าการพูดตอบคำถามอ่ะพลังมันยังน้อยอยู่ มันยังแบบ need more energy มากกว่านี้ need แบบ build up แล้วก็อยากให้โอปอใส่ท่อนฮุกไปอะไรเงี้ยมากกว่านี้เข้าใจปะมันจะได้ดูแบบมันจะได้ดูจึ้งกว่านี้อันนี้คือสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าน้องเป็นคนฉลาดเป็นคนมีมันสมองแบบดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าควรเสริมในเรื่องของ energy แล้วก็ควรใส่ท่อนฮุกไปให้มันดูแบบเออมันดูจึ้งอะไรเงี้ยอย่างของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของซูริเนี้ยที่ยก quote ของมิเชลโอบามามา มันมีหลายคนบอกว่ายกมาทำไมไม่เกี่ยวอะไรกัน คือ ฉันว่าในส่วนตัวของฉันนะ ฉันว่ายกมามันก็เลยดูเป็นแบบมันดูเป็น hook อะมันดูแบบ something บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าลางเนื้อชอบยังงางอะแต่ส่วนตัวเราก็ว่าเออยกมามันก็ดีมันก็ดูแบบเออเนี่ยเป็น empower women ผู้หญิงที่คนยอมรับในสังคมอย่างเงี้ย เคยพูดมาแล้วว่าผู้หญิงทำได้ทุกคนมันอยากให้โอปอใส่ hook เข้าไปอีกนิด ใส่ energy เข้าไปอีกนิด มันจะดูจึ้งกว่านี้แต่ว่าการตอบคำถามของโอปอวันนี้ก็จะให้ประมาณ 4.8 ให้ซูริ 4.5 มาดูของมุก
The word woman empowerment influenced my life so much because just thinking about listen to your inner voice and believe in yourself, listen to your North Star and find that light within you. And don't forget to share that light to all other people, not only for women, not only for men, regardless of gender, because we are human. And it is time for us to spread the love, and it is time for us to lift each other up, and it is time for us to celebrate the humanity.
คำถามเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอบคำถามภาษาอังกฤษว่าไอ้คำว่า women empowerment เนี้ย it has influenced her so much ก็คือมีผลมีอิทธิพลต่อชีวิตเธอมาก
Just thinking about listen to your inner voice and believe in yourself, listen to your North Star.
รอบเนี้ยมันจะเป็นคำตอบแบบฟุ้งๆ เป็นคำตอบแบบที่ค่อนข้างเป็น rehearsed answer อะคือแบบว่าฟังใน listen to your inner voice ให้ฟังเสียงของตัวเองหา Northern Star อะไรซึ่งเราไม่เข้าใจว่า Northern Star มันคืออะไรวะ เออ แล้วก็เออเอาพลังพวกเนี้ยจากในตัวจากใน inner voice อย่างเงี้ยไปส่งต่อให้คนอื่นอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยก็คำตอบของมุกมุกอ่ะจะฟุ้งๆอ่ะจะพูดเหมือนแบบลอยๆ สวยๆ แต่ว่าคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบอย่างที่บอกไงว่าไม่อินกับคำตอบที่ฟุ้งๆ พอจับใจความสำคัญข้างในแล้วมันแบบ listen to your North Star คือแบบเราไม่ get ว่ามันคืออะไร แล้วก็ listen to inner voice แล้วก็ส่งต่อพลังไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นคำตอบที่เป็นนามธรรมมากๆอย่างเงี้ย เราให้มุกประมาณ 3.5 เต็ม 5 ก็ ที่สำคัญรอบนี้มุกคือแบบเราไม่ได้โทษนะคำถามอย่างที่บอกว่ามันถามสองคำถามในหนึ่งคำถาม แล้วก็คำถามภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่เท่ากันอีก มุกตอบเกินเวลาก็ได้ที่สามก็สมมง มุกได้ที่สามซูริได้ที่สองโอปอได้ที่หนึ่ง สมมงสำหรับเรานะ ในความคิดของเราเพราะว่า Stage Performance การทำงานคะแนนหลังบ้านโอปอน่าจะได้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วการตอบคำถามรอบสามคน มันเครดิตดีกว่าของซูรินิดนึงตรงที่นางมีโครงการ มันก็เลยดูแบบ เอ้ยมันนี่แต่ว่าส่วนตัวนี่ก็ยังชอบ ฟังรู้สึกว่าเวลาซูริตอบคำถาม และมีเสน่ห์ก็คือสองคนเนี้ย ถ้าส่งไปเราก็ไม่ติดทั้งสองคนโอปอเราก็ว่าเขาสมมงน้องเขาพยายาม เราก็เห็นความพยายามของน้องจริง ๆ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเรา เม้นแสดงความคิดเห็นได้ แต่ว่าก่อนที่จะเม้นเนี่ยฟังให้ละเอียดและฟังดีๆ แล้วก็ ให้อยู่ในรูปแบบของปัญญาชน เม้นอย่างสุภาพ อย่าแบบกราด ด่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้า you ด่ามาเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า you ด่ามาแล้วเราจะอยู่เฉยๆให้ you ด่าไม่ใช่เราไม่ใช่คนนั้น เราก็จะด่ากลับนะคะ ถ้า you จิกหัวเรามาเราก็จิกหัวกลับแล้วตบกลับค่ะ เราไม่ยอมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจขอ Super Thanks ให้ข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย